รีวิว Redmi นะฮะ สั่งซื้อแล้ว ไม่ใช่ Redmi Pad SE เปิดออกมามันเป็นอะไรเนี่ย ก็เห็นลดราคานะ เห็นเขาบอกว่า อ่า แท้แท้พอเปิดมาอะไรเนี่ย <laughs> นะฮะ ก็เลยเอามาให้เพื่อนๆดูเผื่อจะซื้อ แล้วก็จะตกใจ จอ สิบสอง นิ้ว เล็กนิดเดียว ครับก็ เอ่อเดี๋ยวส่งคืนฮะ เดี๋ยวก่อนก่อนจะส่งคืนก็เปิดดูหน่อยว่ามีอะไรบ้างนะครับ มีเคสให้ที่ชาร์จให้นะครับ หูฟังให้นะ ลืมบอกราคาผมได้มาอยู่ที่อ่าสองพันแปดร้อย บาทนะครับ ก็เดี๋ยวส่งกลับ ก่อนส่งกลับก็อย่างที่บอกเปิดดูกัน อืม อะไรเนี่ย <laughs> โอเคครับ คลิปนี้ไม่มีอะไร ก็ใครซื้อช่วงนี้ Shopee ลดราคาก็ระวังนิดนึงนะเผื่อได้ของปลอมมานะ โอเคครับ คลิปนี้สวัสดีครับ
พ่อกำลังถ่ายรูป